เฮ้ยทุกคนอ้าวซื้อผลไม้มาฝาก แจ๋ว ใช่แล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คอนโด The Room พญาไทจาก Land and House นะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ Sky Facility ชั้นบนสุดของโครงการ จะบอกว่าลมดีมากๆ แล้วก็วิวดีด้วยครับ วิวจากโครงการเนี่ยหลาย ๆ ฝั่งเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ อย่างฝั่งถนนด้านหน้าโครงการเนี่ยจะเป็นถนนศรีอยุธยา ที่มองออกไปเนี่ยเราจะเห็นตึกใบหยกนะครับ แล้วก็เราตึกสูงบนเส้นเพชรบุรีกับสยามด้วยนะครับ หรือด้านข้างโครงการเนี่ยเขาจะเป็นมองไปทางแยกจตุรทิศฮะ เห็นพื้นที่สีเขียวบางส่วนของสวนมักกะสันด้วย แล้วก็ฝั่งทิศเหนือของโครงการเนี่ยถ้ามองออกไปก็จะเป็นถนนราชปรารภครับ มองไปทางแยกสามเหลี่ยมดินแดงหรือว่าอนุสาวรีย์นั่นเองฮะ ซึ่งทำเลของโครงการเนี่ยเรียกว่าเหมาะกับคนหลาย ๆ กลุ่มมาก ๆ อย่างกลุ่มคนทำงานในเมืองโซนราชเทวี เพชรบุรีสยามนะฮะใกล้มาก ๆ เลยนะครับ หรือว่ากลุ่มของผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนรอบ ๆ นี้ แล้วก็สาธิตจุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ถือว่าใกล้มาก ๆ ครับ กลุ่มของคุณหมอก็น่าสนใจนะครับ ตรงโซนนี้เป็นโซนที่มีโรงพยาบาลชื่อดังอยู่หลายโรงพยาบาลเลยนะฮะ แล้วก็กลุ่มของ นักบินครับแอร์โฮสเตสนะครับ ตำแหน่งของโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับ Airport Rail Link มากนะฮะ สามารถเดินไปแล้วก็นั่งรถ Airport Rail Link ไปทำงานได้เลยครับ ทุกคนครับจริงๆแล้วผมเคยมาโครงการนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะฮะตอนเขาเปิดตัวใหม่ๆนะครับ แต่ในวันนี้ที่มาเพราะว่าเขามีลักษณะกายภาพของทำเลที่เปลี่ยนไปด้วยครับ อย่างแรกก่อนเลยก็คือเดิมแล้วนะฮะตำแหน่งข้างๆโครงการเนี่ยเขาจะมีโรงแรมตึกสูงอยู่ข้างๆโครงการเลยนะครับ แต่ในวันนี้โรงแรมหายไปแล้วทุกคนกลายมาเป็นแมคโครโลตัสมอลล์แทนนะครับ อันนี้กลายเป็นประโยชน์ให้ benefit กับลูกบ้านดีมากๆ เพราะว่าลูกบ้านโครงการเนี่ยเขาสามารถเดินไปใช้งานแมคโครโลตัสมอลล์ซื้อเสบียง ซื้อของใช้ต่างๆ เข้าบ้านได้แบบเดินไปไม่ต้องขับรถไปนะฮะหรือว่าอยู่ติดกันเลยสะดวกมากๆครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับเดิมโครงการนี้เขาก็จะอยู่ตามแนวรถไฟฟ้าอยู่แล้ว อย่างที่บอกก็คือ Airport Rail Link ราชปรารภนะฮะ250 เมตร หรือแม้แต่ BTS พญาไทนะฮะนั่งวินไปสักหนึ่งต่อสัก 700 กว่าเมตรนะครับ อนาคตกำลังจะมีรถไฟฟ้าสีที่ 3 เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ คือรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกนะครับ ซึ่งปัจจุบันน่ะโปรเจกต์นี้นะเขาเริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ คาดว่าจะเสร็จประมาณช่วงปี 2573 นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของสถานีที่อยู่ใกล้โครงการที่สุดก็คือสถานี OR10 ราชปรารภนะฮะ ผมลองวัดระยะคร่าวๆดูอยู่ที่ประมาณสัก 200 เมตรนิดๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เอาตัวอย่าง info มาจากเพจ Living Pop นะฮะใครสนใจพวกแนวรถไฟฟ้าต่างๆ ก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ตัวโครงการนะครับจะเป็นคอนโดรูปแบบ high-rise สูง 38 ชั้น บนไซต์ที่ดินประมาณสัก 2 ไร่ครึ่ง มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 437 ยูนิต สามารถจอดรถได้ 64%แบบรวมจอดซ้อนคันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูห้องนะครับ ผมอยากจะเล่าส่วนกลางที่นี่ให้ทุกคนฟังแบบสรุปคร่าวๆก่อนนะครับ เมื่อสักครู่ผมไปดูส่วนกลางมาทั้งอาคารเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จับใจความได้ว่าโครงการเนี่ยเขามี Facility หรือพื้นที่ส่วนกลางให้เราทำอยู่ 3 หมวดใหญ่ๆด้วยกันนะครับ โดยหมวดแรกก็คือการรับแขกทำงานนั่นเองครับ หมวดรับแขกทำงานเนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ชั้น 1 เป็นหลักครับ พอเราเข้ามาตรงโซนล็อบบี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นล็อบบี้เพดานสูง 6 เมตรนะฮะ มีโซฟาให้มานั่งรับรองแขกได้ กรณีที่ห้องเราไม่เรียบร้อย มีห้องประชุมอยู่ตรงนี้อยู่ 2 ห้องด้วยกันครับ เป็นไซส์ประมาณสัก 6-8 ที่นั่งนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าเราเดินข้ามไปที่ปีกอาคารนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง co-working space แบบทำงานแบบจุใจเลยทุกคน ข้างในเนี่ยเขาจะมีโต๊ะไม้ long table ใหญ่ๆอยู่ 3 โต๊ะด้วยกันนะครับ เป็นโต๊ะที่มีรางปลั๊กไฟมาให้ เอาพวกโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต iPad มานั่งทำงานห้องนี้ได้อย่างกว้างขวางเลยนะครับ แล้วก็จะมีมุมที่สามารถพักสายตา มองออกไปเห็นสวนฝั่งด้านหน้าโครงการที่เป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยครับ ถัดมากลุ่มที่2นะฮะก็คือสันทนาการแล้วก็พักผ่อนครับ สันทนาการนะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ อยู่ที่ชั้น 2 ครับ เขาจะมีห้องเลาส์อยู่ห้องหนึ่งครับ ด้านในเนี่ยจะมีตัวโต๊ะพูลมาให้ มี football table มาให้เผื่อทำงานเหนื่อยๆหรือชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมในโซนห้องเลาส์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้างๆกันมี home theater ด้วย เป็นแบบ private เลย นั่งกันได้ประมาณสัก 8 คนนะฮะ ชวนครอบครัวเพื่อนๆมาดูหนังในห้องนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อนหลักๆของโครงการเนี่ยจะเป็นแนวเดินเล่นนั่งเล่นที่สวนนะครับ เขาจะมีอยู่ 2 โซนด้วยกันก็คือโซนของชั้น 8 จะเป็นสวนที่สามารถขึ้นมาชมวิว ปิ้งย่างบาร์บีคิว หรือเดินไปที่ชั้นลอยของสวนชั้น 8 ได้ แล้วก็อีกอันนึงคือสวนที่ชั้น 37 ครับ อันนี้จะเป็นชั้นที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นสวนที่สามารถขึ้นมาชมวิวสูงๆของอาคารนี้ได้ เห็น city view รอบๆ แล้วก็วิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับ กลุ่มสุดท้ายของส่วนกลางก็คือออกกำลังกายครับ เขาจะมีกิจกรรมให้ออกกำลังกายอยู่ 2 space ด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอยู่ที่ชั้น 37 ครับ เป็นสระแนวยาวมากๆ ทุกคน ความยาวรวมๆกันนะอยู่ที่ประมาณสัก 35 เมตรได้ เป็น Infinity Edge Pool นะครับ ที่สามารถชม City View ตรงนี้เต็มๆตาได้เลยนะครับ แต่ว่าสระว่ายน้ำว่าวิวสวยแล้วใช่ไหมครับ คุณมาดูห้องฟิตเนสที่ผมอยู่ห้องนี้ก่อนนะฮะ อันนี้คือห้องฟิตเนสที่อยู่ชั้นบนสุดของอาคารนี้ที่ชั้น 38 ครับ เป็นห้องฝ้าเพดานสูงมากๆ เป็นผนังกระจกรอบๆห้องนะครับ สามารถมองเห็นวิวได้ค่อนข้างกว้างมากๆ ไม่ว่าจะฝั่งอนุสาวรีย์ ฝั่งราชเทวี ฝั่งประตูน้ำสยามก็เห็นจากห้องฟิตเนสห้องนี้ได้นะครับ และห้องนี้ใหญ่มากๆ เขาวางเครื่องเล่นออกกำลังกายไว้ให้เพียบเลยครับ และที่บอกไปตอนต้นรายการนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบการขายของโครงการนี้ครับปัจจุบันโครงการนี้เขาทำเป็นรูปแบบห้องตกแต่งพร้อมอยู่เลยนะฮะทาง Land and House เนี่ยเขาได้รับ feedback มาจากลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะฮะว่าอยากได้ห้องที่แต่งมาให้เสร็จแล้ว ไม่ต้องเสียเวลามาคุมช่างปวดหัวเสียเวลานะครับก็เลยออกมาเป็นห้องที่แต่งพร้อมอยู่ใหม่แบบนี้นั่นเองครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูถึง 3 แบบด้วยกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องแรกนะครับจะเป็นห้อง one bedroom ขนาด 38 ตารางเมตรนะฮะเรามาดูกันว่าห้องนี้เราได้เฟอร์ไงบ้าง แล้วก็จัด layout ออกมาเป็นยังไงนะครับไฮไลท์ของห้องนี้ก่อนเลยก็คือห้องโถงรวมหรือจุดนั่งเล่นที่ผมอยู่ตรงนี้กว้างมากๆทุกคนจากผนังจนถึงผนังตรงนี้ดูสิครับวางโซฟาตัวใหญ่ๆหนาๆนะครับวางโต๊ะกลางมีทางเดิน flow สบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวทางเข้าตรงนี้มี digital door lock มาให้ด้วยนะครับมี Air Post ด้วย Air Post คือช่องตรงนี้ครับของ Land and House ที่ เปิดมาวางกุญแจวางของได้นะครับมีช่องระบายอากาศด้านล่างด้วยกดไปปุ๊บ เวลาที่เราไม่อยู่ห้องนานๆช่องนี้ก็สามารถช่วยระบายถ่ายเทอากาศได้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูตัวพื้นกันบ้างพื้นเนี่ยจะเป็นลามิเนตหนาพิเศษครับ12 มิลโทนแบบหน้ากว้างสีสว่างๆแบบนี้ฮะแล้วก็ความสูงห้องอยู่ที่ 2.8 เมตรสูงโปร่งมากๆทุกคนและห้องโถงตรงเนี้ยเป็นแอร์ฝังฝ้า conceal ด้วยดีมากๆนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะได้ก็จะมีชุดตัวนี้ฮะ cabinet แบบ built-in นะครับ decorate ผนังนี้ก็ได้แบบนี้นะฮะ indirect light ด้วยนะครับโซฟาผมชอบมากๆเลยคือแบบเป็นโซฟาที่นั่งกันได้ประมาณสัก3คนตัวหนาๆใหญ่ๆเอนหลังได้นะฮะแล้วก็พื้นที่ living ตรงนี้จะไปเชื่อมต่อกับโซนนี้ทุกคน โซนครัว ครัวของเขาเนี่ยทำมาให้2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่ดูดควันของเตก้านะครับแล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะครับโหเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากรอบๆที่ล้างจานแบบเป็น slope drain น้ำลงมาด้วยนะฮะ top backsplash ได้แบบนี้เป็นหินควอชลวดลายหินอ่อนธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัว top ตรงนี้กระจกหน้าบานตู้แขวนด้านบนน่ะเป็นแบบซาตินผิวด้านไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ พวกนี้เป็น soft close หมดเลยนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามกันน่ะก็จะเป็นพื้นที่ เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มส่วนเสริมแบบมีลิ้นชักที่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับด้านล่างด้านบนตรงนี้เก็บของได้เยอะประมาณนึงเลยตำแหน่งของครัวเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับตรงระเบียงครับ ระเบียงเนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งทุกคน คุณจะไม่เห็นตัว คอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะคือระเบียงอ่ะเราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ครับตำแหน่งของคอมเพรสเซอร์แอร์จะอยู่ตรง service ด้านนอกครับมันทำให้เราสามารถใช้งานระเบียงตรงนี้ได้โดยไม่ต้องกวนกันนั่นเองนะฮะอ่ะถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปดู ส่วนห้องนอนกันบ้าง ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ซึ่งรูปแบบของห้องเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่ เป็นประตูกั้นปิดเป็นมิดชิดเป็นสัดส่วนแต่ก็ยังมีการแฝงตัว กระจกบาน fix อันนี้มาให้เพื่อยังแชร์แสงมาได้นิดหน่อยนะครับ แล้วพอมันเป็นห้องนอนที่กั้นเป็นสัดส่วนแบบนี้คือมันจะมีความเป็นส่วนตัวมากๆ ระหว่างถ้าเราอยู่ 2 คน คนคนหนึ่งเขานั่งอยู่ตรงโซน living ดูทีวีอยู่ อีกคนอยากจะเข้ามานอนและก็แยกเป็นโซนนิ่งดีนะครับ แล้วก็ช่องแสงตรงนี้ได้เป็น ช่องแสงขนาดใหญ่เต็มๆตาเลยนะฮะ วางเตียง queen size มาให้ดูนะครับ ทีวีแขวนตรงปลายเตียงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตู้เสื้อผ้า built-in ที่เขามาให้นะครับ ก็เป็น 2 หน้าบานแบบนี้หน้าบานกระจกนะฮะ แล้วก็ด้านในจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นโทนแบบสีขาวตัดกับสีดำนะฮะ ก็ค่อนข้างดูสว่างดีนะครับ มีแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ ใส่กระจกฉากกั้นอาบน้ำมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงโซนอาบน้ำนะครับ มีการเสาะร่องทำเป็นพวกชั้นวางของมาให้แล้วนะฮะ อุปกรณ์หลักๆของห้องนี้จะเป็นอุปกรณ์ของ Cash นั่นเองครับ มาต่อที่ห้องที่ 2 กันครับ ห้องนี้ไซส์จะใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ เป็น 2 bed 1 bath ไซส์ 65 ตารางเมตรครับ อยู่ที่ชั้น 23 นะครับ ซึ่งเราเข้ามาเราจะเจอกับ foyer ที่เป็นโถงทางเดินกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือของผมจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีห้องครัวไทยนะฮะ อันนี้ กั้นปิดได้นะครับ เป็นรางสไลด์นะฮะ รางบนด้วยไม่ต้องกลัวเดินเตะนะครับ แล้วก็ห้องเนี้ยมันเป็นห้องกระจกเลยทุกคน ทั้งประตูทางเข้าแล้วก็ผนังตรงนี้เป็นกระจกบาน fix ไซส์ใหญ่ๆ เข้ามุมมาให้เลยนะครับ ข้อดีคือทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างดูใหญ่นะครับ แล้วก็ยังแชร์แสงธรรมชาติจากส่วนโถงเนี่ยมายังโซนครัวได้ด้วยนะครับ ชุดครัว built-in มาให้ตามนี้ทุกอย่างเลยนะครับ มีพื้นที่ทำครัวกว้างขึ้นนะครับ ทั้งโซนด้านล่าง ตู้แขวนด้านบนเป็น material เดียวกันนะครับ ก็จะเป็นห้องที่สามารถทำครัวและยังกันกลิ่นได้นั่นเองนะฮะ ออกมาจากครัวเนี่ยคุณจะเจอกับ space ตรงนี้ก็คือพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารนะครับเขาวางให้ดูว่าเป็นโต๊ะไซส์วงกลมประมาณสัก4ที่นั่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงกลางห้องถัดไปตรงนี้ก็จะเป็น living นะฮะ living เนี่ยจะใส่เป็นโซฟาตัวใหญ่ๆนะครับ นั่งได้ประมาณสัก3คนแบบสบายๆไม่อึดอัดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นก็ได้ตามนี้นะครับ built-in มาให้ แอร์ conceal ฝังฝ้ามาให้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ที่เราเห็นว่ามันมืดๆนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปปิดม่านมาครับ ผมอยากจะเปิดม่านให้ทุกคนดู นี่จะบอกว่า ช่องแสงใหญ่มากนะครับ ไปเชื่อมต่อกับระเบียงภายนอก ห้องเนี่ยจะเป็นระเบียงหน้ากว้างขึ้นครับ มีพื้นที่ใช้งานได้มากขึ้นนะฮะ เหมือนเดิมครับ condensing unit air อยู่โซนด้านนอกนะครับ ไม่มากวนการใช้งานตรงนี้นะฮะ โซนตั้งแต่ตรงนี้ไปเป็นโซนห้องนอนนะครับ จะมีอยู่ 2 ห้องด้วยกัน สามารถกันเสียงนะ กันเสียงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี 2 ห้องนอนครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องนอนรองนะฮะ ห้องนอนรองเนี่ยจะวางเตียงไซส์3ฟุตครึ่งมาให้นะครับ มีหน้าต่างช่องแสง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ครับ ส่วนห้องนอนใหญ่ อันนี้จะวางเตียง king size ไว้ให้ดูครับ ช่องแสงใหญ่ขึ้น มีตู้เสื้อผ้าเยอะขึ้น ระยะปลายเตียงค่อนข้างกว้างนะครับ ทั้ง2ห้องเนี่ยจะออกมาแชร์ห้องน้ำร่วมกันทางซ้ายมือผมครับ นี่คือห้องน้ำที่ออกแบบให้สามารถใช้งานพร้อมกันได้ คือโซนแห้งเนี่ยเขาจะกว้างหน่อยครับเผื่อใครคนนึงมาแปรงฟันล้างหน้าอีกคนนึงไปทำธุระอีกโซนหนึ่งนะฮะก็คือโซนอาบน้ำโซนโถสุขภัณฑ์ที่ใส่ประตูกระจกฉากกั้นมาให้นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานพร้อมกัน2คนได้นั่นเองครับ และสุดท้ายคือห้องที่3นะครับอันนี้จะเป็นห้องไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะ 2 bed 2 bathroom 70 ตารางเมตรทุกคน ซึ่ง ห้อง 2 bed ก่อนนั้นเนี่ยกับห้องที่ผมมาห้องเนี่ยทั้งคู่จะเป็นห้องที่อยู่มุมอาคารทั้งคู่เลยนะฮะจะมีช่องแสง2ฝั่งนะครับห้องนี้จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นอีก5ตารางเมตรจากห้องเมื่อสักครู่นะฮะแต่ว่าจะเห็นว่า layout จะคล้ายๆกันนะครับแต่ห้องนี้ได้หน้ากว้างมากกว่าช่องแสงใหญ่กว่านะครับฟังก์ชันเนี่ยคือเข้ามาตรงนี้จะเป็นครัวไทยครัวปิดที่ได้กระจกฉากกั้นเข้ามุมแบบนี้ครับตรงกลางก็จะเป็นพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารนะฮะหรือว่าตอนที่เราไม่ได้กินข้าวก็ปรับเป็นโต๊ะทำงานจากมุมตรงนี้ก็ได้นะครับดูวิวได้ด้วยนะฮะแล้วก็ด้านนอกตรงนั้นน่ะจะเป็นโซน living ที่โซฟาตัวใหญ่ๆโต๊ะกลางตัวหนาๆนะฮะ built-in การตกแต่งผนังแบบนี้มาให้ทั้งหมดเลยนะครับห้องนี้จะเป็นตำแหน่งที่วิวค่อนข้างดีครับเมื่อกี้ผมเดินออกไปดูมาแล้วห้องนี้จะเป็นวิวอยู่ที่ชั้น 23 นะครับเห็นสวนมักกะสันเต็มๆตาเลยพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆนะครับหันขวาไปหน่อยก็จะเป็นทางโซนลาดดำรินะฮะแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนที่มีฟังก์ชันเห็นบานประตูอยู่อีก3ห้องครับคือห้องนอนใหญ่ห้องนอนรองแล้วก็ห้องน้ำครับตำแหน่งของห้องน้ำอ่ะคือเป็นตำแหน่งที่เวลามีแขกมาหรือมีใครมาสามารถมาใช้จากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ห้องนอนรองอ่ะเขาก็มาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ด้วยนะครับเป็นโซนแห้งโซนเปียกแยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องนอนรองเขาจัดให้ดูเป็นห้องนอนลูกนะครับวางเตียงไซส์3ฟุตนะฮะ built-in มาให้แล้วหรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ใช้งานเป็นห้องนอนเนี่ยก็ปรับเป็นห้องทำงานส่วนตัวห้องทำกิจกรรมส่วนตัวจากห้องนี้ได้นะครับส่วนมาดูห้องนอนใหญ่กันบ้างครับห้องนอนใหญ่เนี่ยเข้ามาปุ๊บเราจะเจอเลยครับว่าห้องนี้มีห้องน้ำในตัวครับห้องน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เหมือนกันครับแต่จะเห็นว่าห้องน้ำเนี่ยกับห้องน้ำ two bed ก่อนหน้าด้วยความที่ว่าเขาเป็นมุมอาคารเนี่ยทำให้เขามีหน้าต่างช่องแสงนะฮะสามารถได้แสงธรรมชาติเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะครับแล้วก็สเปซข้างใน ทางเดินปลายเตียงกว้างๆแบบนี้เลยครับ built-in มาให้แบบนี้นะฮะมีตู้เสื้อผ้ามาให้3หน้าบานวางเตียงมาให้เรียบร้อยแล้วห้องนี้จะมีการบิวฐานเตียงเพิ่มขึ้นมานะครับซ่อนไฟ indirect light มาให้แล้วก็ตำแหน่งของห้องนอนเนี่ย เหมือนกันครับ เห็นวิวสวนมักกะสันอย่างที่ผมบอกไปเหมือนกับห้องโถงเมื่อกี้เลยครับ ผมสรุปโครงการนี้แบบเร็วๆให้ฟังอีกรอบนึงครับ โครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังตามหาคอนโดที่อยู่ทำเลใจกลางเมืองติดถนนใหญ่นะครับ ใจกลางเมืองในที่นี้ก็คือโซนที่อยู่ใกล้ๆราชเทวี ประตูน้ำสยามนะฮะ ใครที่ทำงานในโซนนี้แล้วก็ไปใกล้ที่ทำงานอย่างเช่น คุณหมอ นักบินนะครับ หรือว่าผู้ปกครองที่ลูกๆอยู่โรงเรียนเอกชนด้านนี้ หรือว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะใกล้มากๆครับและที่ผมมาในวันนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าโครงการนี้เขามี key feature ที่เปลี่ยนไปครับ อย่างเช่นข้างๆตัวโครงการเกิดเป็นแมคโครโลตัสมอลล์ทำให้ลูกบ้านสะดวกสบายในการซื้อเสบียงหรือซื้อของเข้าบ้าน หาของกินได้ง่ายขึ้นมากๆครับ รวมไปถึงรถไฟฟ้าที่อนาคตกำลังจะมีสายสีส้มฝั่งตะวันตกเกิดขึ้นในปี 73 นะครับ แล้วก็โครงการนี้นะฮะเป็นโครงการที่ยูนิตน้อยด้วยครับ 437 ห้องนะฮะ ถ้าเทียบกับโซนนี้หลายๆโครงการถือว่ามียูนิตค่อนข้างเยอะนะฮะ ใครต้องการความเป็นส่วนตัวไม่พลุกพล่านวุ่นวาย และเป็นคอนโดที่ตกแต่งมาให้เสร็จพร้อมอยู่เลย ไม่ต้องเสียเวลาจ้าง interior ไม่ต้องมาคุมช่างเองครับ ก็คือที่นี่ครับเดอะรูมพญาไทฮะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบให้ผมมารีวิวโครงการบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนนะฮะก็คอมเมนต์มาบอกผมด้านล่างได้นะครับ ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ฝากรบกวนนิดนึงครับ กดไลค์กดติดตามช่องน้องใหม่ของผมช่องนี้ด้วยนะครับเนิร์ดบ้านครับถือเป็นแรงสนับสนุนให้ผมได้มารีวิวแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์นั่นเองครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ